นอกจาก06แล้วมีอะไรอีกตอนนี้หรือหมดแล้ว
ไม่ชัวร์ว่ามันคุณพูดถึง deck นี้ไปอย่างที่มันน่าโดนแบน
นั่นคือ
อามาเทราสึ
ฉันผ่านมาหมดแล้วฉันนี่โคตรจะสุดแล้ว
เออ
อ๋อ
คุณพูดกันไปอย่างอันนี้ผมมาไม่ทันช่วงต้นไลน์
ยังเลย
ยัง
ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดถึงคำว่าอาม่าเลย
ไม่พูด คือมันจะมีคำถามมาเหมือนกันว่าทำไมอามาเทสึถึงไม่โดนเลย
อืม
ก็พยายามหาคำตอบให้มันคือจริงๆเรารู้สึกว่ามันแรงมากในท่าบุกมันแต่พอมานั่งคิดว่าท่ารับของมันแรงขนาดนั้นไหมคุณคิดว่าไงครับขารับเขาแรงหรือเปล่า
ผมว่าขารับเขามันก็กันไม่ค่อยจะอยู่อะนะ
ใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าบุกมันอะแรงจริงไม่เถียง
ถ้าบุกมันแรงมากแต่ขารับเขาอ่ะคือมันก็ค่อนข้างที่ว่าเป็นเด็กปกติ
ผมมองว่าจุดแข็งของขารับเขาคือมันหามาได้ง่ายอ่ะ
เนาะ
อืม
ใช่เวทเด้งขึ้นมือเบิร์ดที่เตรียมมาได้ง่ายๆแล้วก็อามาเทเลเซอร์เองที่มันมีไมลัสไลท์
อืมกันไลท์
แล้วก็เทคแอดเวนท์ที่สามารถสเปรย์ไส้ออกมาเป็นวอร์เดนใหม่เพื่อทำท่าป้องกันและยิงทะลุนอก turn ได้ก็ท่ามันก็เยอะแหละมันหากินง่าย
ที่คุณพูดมามันก็เยอะแล้วไง
ใช่มันเยอะว่ะ
ลองเทียบดีๆนะลองคิดว่ามันเป็นขาบุกกับขารับคะแนนอย่างละครึ่ง ลองประเมินแค่ไงคุณจะบอกว่าหลายหลาย
มัน
deck อ่ะเฮ้ยมันพอมีท่าบุกอ่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่และท่ารับล่ะเต็ม10ให้เท่าไหร่แล้วพอมาดูอามาเทราสึ ขาบุกผมว่าทุกคนน่าจะให้คะแนนเต็ม
10
แต่ขารับเนี่ยอาจจะถ้าเกิดเต็ม10มันก็ประมาณ7
อ่ะแล้วขารับอ่ะ
ถึง 8
ผมว่า
ซึ่งพอมาคิดตามเนี่ยมันไม่น้อยนะ
มันก็ไม่น้อยสกอร์รวมมัน18คะแนนเต็ม20มันก็จะเละอยู่เหมือนกัน
ถ้าเทียบจริงๆผมว่ามันไปถึง9ได้นะคะแนนขากันมันนะ
บอกว่าไอ้ขารับอ่ะมันพอเล่นได้มันก็มีการสีขึ้นไม่เข้ามีจบเต็บได้อะไรอย่างเงี้ยความง่ายในการหามาเมื่อเทียบกับ deck อื่นอ่ะมันคนละเรื่องเลยนะ
ใช่อันนี้ยอมรับว่าเด็กมันมักง่ายในตัวมันเองแต่สิ่งหนึ่งที่รู้สึกเลยว่ามันไม่เข้าแบนแน่ๆก็คือ banlist เนี้ยทำมาเพื่อลด speed เกม
อืม
deck อามาเทสึเป็น deck ที่แบบว่าถ้าเราไม่เร็วใส่เขาเขาไม่เร็วตอบคืนแน่นอน
อืม
เพราะงั้นมันอาจจะไม่ตรงโจทย์ของ Official ก็เป็นได้แต่ถ้าถามว่าความน่ารำคาญความโกงในขาบุกและความโกงในขารับมันมีไหมมี
อืม อืม
ยืนยันว่ามีนะครับ
ผม buy ความคิดที่บอกว่ามันไม่เข้าโจทย์ Official อ่ะ ผม buy ตรงนี้นะถ้ามองในตรงนั้นโอเคมันก็ไม่ควรจะโดนแหละมันยังรอดได้อยู่
ใช่ผมว่ามันก็คงดิ้นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมันคงไม่เอาอาม่าลงไปง่ายๆแต่อีกอย่าง
เพราะเรื่องที่ผมสนใจมันอยู่ที่ ไอ deck พวกเนี้ยมันจะอยู่ได้นานขนาดไหนมากกว่า
โออาม่านี่คือตั้งแต่ตอนช่วง51จนกระทั่งตอนนี้64 13บล็อก
คือผมรู้สึกว่าไอ้ deck พวกเนี้ยถ้ามันเก่ามากๆแล้วอ่ะมันไม่ควรจะสามารถเอามาแบบทัวร์นาเมนต์แล้วขึ้น top ได้มันควรจะอยู่ใน casual หรือทัวร์นาเมนต์ระดับต้นๆอ่ะ
เช่นแบบซุดเฮล่าที่เป็น casual ที่ยังเก่งอยู่
คือถ้ามันเอาทัวร์นาเมนต์อาจจะแบบว่าชนะได้สัก2เกม3เกมอ่ะแต่มันไม่น่าจะติดแบบ ติดอันดับขึ้นมาได้ นานๆทีอ่ะอันเนี้ยผมพอเข้าใจนะมันอาจจะเป็นแบบเฮ้ย surprise deck ว่ะคนแก้กันไม่เป็น
มันถึงขั้นอยู่ใน meta 3 meta ของญี่ปุ่น แต่สิ่งหนึ่งที่เราสังเกตเห็นได้จากการแข่งล่าสุดอาม่าไม่ได้ขึ้น
อือฮึ
top เลย
อาม่าไม่มีแล้วหายเลย
ใช่อาม่าหายไปจาก top หมดแล้ว
แข่งอันนี้ที่ไหนนะ
ในแข่งญี่ปุ่นล่าสุด แข่งแชมป์ญี่ปุ่น แล้วก็แชมป์โลกล่าสุดคือไม่มีอาม่าให้เห็นเลย คือมันมีแหละ แต่ว่าไม่ได้ขึ้นมารอบสูงๆถึงขนาดออกกล้อง
อ่า
เป็นหนึ่งในสัญญาณที่บอกว่าอาม่ามันเริ่มตกแล้ว หรือแค่คนไปเล่นอย่างอื่นก็ไม่รู้
อันนี้ไม่ชัวร์
และอีกอย่างหนึ่งก็คือ
อืม
อาม่าเนี่ยเป็น deck ที่กัน
ตกแล้ว
Spirit Nexus
อืม
patch ต่อไปที่จะถึง สิ้นเดือน
เบฟ
Ultimate
อันเนต ภาคต่อไปก็เบฟ
ภาคต่อไปก็ Brave คือถ้าเกิดว่ามีเทคเมื่อลง Brave โกงๆหรือว่า ultimate แรงๆเนี่ย ไม่ต้องอะไรมากก็บันซัม <laughs> ลงมาทีเดียวหายทั้งแผงนะอาม่าลงไม่ได้รอบหน้า ลงไม่ได้ก็ advance ไม่ได้ เพราะไม่มี contact ก็อาจจะโดน mega deck ใหม่กลบก็ได้
อืมผมคิดว่าเขาน่าจะคิดมาว่าล่ะว่าภาคหน้ามันไม่ได้แบบ over scale ขนาดตอนที่เราเป็นอยู่แล้วอะ
ถ้าอย่างนี้รับได้นะ
พอรับได้ใช่ไหม
คือตอนนี้เราคือเรามองกันแค่ว่าถ้าเราออกของใหม่ออกมา แล้วของเก่ามันเล่นได้ ได้ชนิดที่ว่าไม่ต้องมีของใหม่ก็แชมป์อ่ะคุณจะผลิตของใหม่มาขายทำไมมันก็ขายไม่ออกหรือเปล่า
ใช่
เออแล้วเกมมันก็จะน่าเบื่อไง
จริงๆเนี่ย อันนี้เป็นโมเดลของ collabo ตอนนี้เลยนะ เพราะว่า <laughs> ที่หนึ่งยังเป็น Double O อยู่เลย คืออย่าง Double O อ่ะก่อนหน้าที่เป็นรอบที่แล้วมันจะมีอีกรอบนึงเนาะทั้งที่ผ่าน collabo มาไม่รู้กี่รอบแล้ว แต่ที่หนึ่งยังเป็น Double O อยู่ มีคนพูดอะว่าออกของทำไมไอ้วันนี้ยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย คล้ายๆกับที่ CEO บอก แต่ตอนนี้ก็คือเราก็เคลียร์โจทย์อาม่าได้
ก็เลยวน นั่นแหละ
สรุปง่ายๆก็คือมันไม่ตรงโจทย์ Official กับมันกำลังจะโดน
อืม
mega deck ใหม่กระทืบ